มีชีวิตอยู่กับพระเนี่ย อันตรายไม่มีฮะ เรียนชาตินึงกันได้ไปอสงไขยนู่นท่านบอก มันต้องเข้าใจนะพูดถึงพุทธศาสตร์เนี่ย ท่านสอนเรื่อง จิตวิญญาณสอนเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด สอนเรื่องการควบคุมธาตุควบคุมจิต ยิ่งยุคปัจจุบันเนี่ยถ้าเราควบคุมไม่ได้นะ ไปตามอารมณ์เนี่ยโรคกินแน่นอนนะฮะโรคมะเร็งความดันเบาหวานหัวใจ แล้วก็ตายก่อนกำหนดด้วย ตายออกจากร่างแล้วก็เปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ด้วย เพราะมันเป็นนามธรรม มีอารมณ์เดียวนะฮะ ออกทุกข์ก็คือทุกข์ออกสุขก็คือสุขนะฮะ ไม่เข้าใจ คนไม่เข้าใจเรื่องการสวดมนต์ ทำยากนะครับพูดถึงไม่ใช่ทำง่ายๆสวดมนต์นี่แหละฮะ แต่